ถูกกันอีกทีผม ไม่ไม่เอาลูกละห้าสิบใช่ไหม
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้เดินทางมานะครับตอนนี้อยู่ที่ห้างทวีกิจนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะในตัวเมืองเลยวันนี้เป็นทุเรียนของน้อง พี อาร์ นะครับเดินทางมาที่นี่นะครับจัดโปรโมชั่นให้กับพี่น้องนะครับชาวบุรีรัมย์นะครับหลายพื้นที่เนี่ยเดินทางมาที่นี่นะครับเพราะว่ามีทุเรียนราคาถูกนะแต่จำกัดคนซื้อในราคา ห้าสิบบาทหนึ่งลูกต่อหนึ่งหนึ่งท่านนะครับวันนี้เนี่ยมีพ่อแม่พี่น้องนะครับเดินทางมา เยอะมากเลยนะครับนี่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวรอรอสักครู่นะครับประมาณห้าโมงเดี๋ยวทางเจ๊เขาจะอ่าจะเริ่มนะครับจะเริ่มเริ่มให้เข้าไปนะครับเริ่มจากหัวแถวเข้าไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูทุเรียนนะครับจะบอกว่า พี่น้องน่ะเดินทางมาเป็นจำนวนมากเลยนะครับมาตามมาเลยเดี๋ยวผมพาไปดูก่อน ราคาลูกละห้าสิบตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูของถูกก่อนดีกว่าห้าสิบบาทเนาะเยอะมากเลยคนมาวันนี้ตรงไหนห้าสิบบาทอันนู้นใช่ปะตรงนู้นนะ ตรงนู้นเนาะโอเคปะมาเลยนะครับตามมาโอ้ย ห้าสิบบาทอ๋อตอนนี้นี่เลย นี่ห้าสิบบาทมานี่ สวัสดีนะครับโหนักศึกษาก็มาแล้วเนี่ยทุเรียนลูกละห้าสิบบาทตากล้องมา นี่เลย นี่นี่คือลูกละห้าสิบบาทวันนี้ที่ให้ดูกันนะครับ ก็จะมีร้อยสามสิบเก้านะบอกอ่าบอกไว้ก่อนเลยทุเรียนเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่า สามถึงสี่วันนะครับอันนี้เป็น ทุเรียนแก่จัดทั้งหมดนะครับทุเรียนแก่จัดทั้งหมด ทุกลูกเนี่ยจะเป็นทุเรียนแก่นะครับเพราะว่าทางร้านเขามีรับประกันนะครับจะไม่มีถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องของไส้อ่อนอะไรก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับเข้าไปเข้าไปคุยกับทางร้านได้เลยนะครับ ตรงเนี้ยสามถึงสี่วันนะครับสามถึงสี่วันแล้วก็ส่วนตรงนู้นก็จะน่าเป็นสุกเลยนะครับเราก็สามารถที่จะ มีไม้เคาะนะให้เลือกเอาได้เลยอยากได้ลูกไหนนะครับเลือกเอาเองเลยหูแถวยาวไปนู่นเลยตะกล้องตะกล้องหมุนหมุนไปดูนะครับหมุนไปดูนู่นนะครับกติกาเขาก็มีนะครับกติกาเขาก็มีนะครับใครที่ ใครที่จะ ซื้อทุเรียนลูกละห้าสิบนะครับก็จะเข้าไปกดติดตามเพจนะครับเป็นทุเรียนหมอนทองน้อง พี อาร์ นะครับเพจจริงผู้ติดตามแปดแสนกว่านะครับแปดแสนสามนะตอนนี้นะครับก็เข้าไปติดตามกันนะครับโอ้โหทุเรียนตอนนี้บอกเลยว่าพี่น้องบุรีรัมย์เรานะครับเดินทางมาที่นี่มากเนี่ยร้อยสามสิบเก้าบาทตากล้องดูร้อยสามสิบเก้าบาทเดี๋ยวผมเคาะให้ดูก่อนนะผมหาไม้เคาะดูก่อนนะอันนี้เคาะเป็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเคาะให้อยากได้ลูกแบบไหนบอกเลย
พอดีทาน
สุกพอดีทานนะอันนี้ซื้อร้อยสามสิบเก้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวประเดิมก่อนเลย อันนี้ก็สุกพอดีทานแต่เอาประมาณสักเอ่อเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวช่วยดูเลยแล้วกันเนาะ ทุเรียนเนี่ย เราต้องต้องต้องเคาะนะต้องเคาะก่อน อ่ะ อ่ะลูกนี้ได้ฮะ เอาลูกนี้ไหมฮะใหญ่ดีด้วยภูสวยนะครับลูกนี้อ่ะเดี๋ยวหยิบไปได้เลยครับ อ่ะครับผมอ่ะถือให้ดีๆ อ่ะไปตรงนู้นครับตรงนู้นคือที่จ่ายเงินนะครับอ่ะตรงนี้นะครับชอบลูกใหญ่ลูกเล็กนะครับเราสามารถที่จะ อ่าหยิบได้เลยนะครับเคาะดูถ้าเกิดเอาไปเผื่อที่บ้านก็จะหยิบเป็นกองนู้นนะครับกองนั้น หนึ่งถึงสาม วัน สามถึงสี่ วันนะครับ กองนี้น่าจะเป็นสุกเลยเดี๋ยวผมเคาะดูก่อน อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า
อนุรักษ์ประกันเลย
รับประกันครับรับประกันเขาจะมีใบรับประกันให้นะครับ
ภายในกี่วัน
อ่า อ่า add ไลน์ไปเลยครับไปคุย add ไลน์เข้ามารับประกันทั้งหมดครับ
อันนู้นนะพูดถึง
ครับผมทั้งหมดเนี่ยครับทั้งหมดนี่เลยนะครับรับประกัน เดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อน
อันนี้ก็ร้อยสามเก้า
ครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้า อ่านะครับนี่คือทุเรียน <coughs> เป็นทุเรียนใต้โอ้โหแถวยาวมาอีกแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแถวก็จะข้ามไปถนนนู่นอ่ะ ออโต้ออโต้แปดนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ตำรวจมาดูแล <laughs> แอดมินก็พูดไปเรื่อยแล้วครับพูดไปเรื่อยนะครับตอนนี้แจกถุงแล้วนะครับทางร้านเริ่มแจกถุงแล้วนะครับอ่า บริการถุงด้วยนะเนี่ยนะครับเซเว่นไม่มีนะเซเว่นไม่ให้ใช้ถุงนะที่นี่แจกถุงก่อนเลยนะครับ <laughs> โอ้โหยังไม่คัดมีสุกมีดิบนะครับอ่าวันนี้ผมจะเลือกให้ใครนะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินนะครับวันนี้ทุเรียนน้อง พี อาร์ นะครับ ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแล้วก็มีลูกละห้าสิบบาทนะครับวันนี้พี่น้องก็ได้รับข่าวสารครับก็เดินทางมากันเป็นจำนวนมากนะครับอ่ะจะเริ่มปล่อยเข้าไปเข้าไปให้เลือกทุเรียนนะครับ โอ้โหเอาละเดี๋ยวผมจะเข้าไปเข้าไปช่วยเลือกนะไปดูกันนะอ่ะอันนี้อันนี้คือท่านที่แชร์เพจแชร์เฟซนะครับจะได้อ่า ลูกละห้าสิบบาทเนาะเริ่มปล่อยเข้าไปแล้วอ่ะไปตามมาดูเลยตากล้องมาเริ่มแล้วฮะแถวเริ่มแตกเข้าไปแล้วเริ่มแตกแถวเข้าไปแล้ว อ่าอ่าใครมีถุงมา ไปตามมาเลยจ้ะ นำทีมเลยนะเหมือนเหมือนลูกเป็ดเลย <laughs> คุณลุงมาจากไหนจ๊ะ อ๋อบุรีรัมย์นะจ๊ะ อ่ะเดินต่อแถวเหมือนลูกเป็ดเลยตอนนี้มาเลยจ้ะโอ้โหนี่ตากล้องส่องไปทางนู้นด้วยเริ่มเริ่มเข้ามาแล้วอ่ะสำหรับ อันนี้โลเก้าเก้าเนาะอ่ะสำหรับท่านที่มีถุงนะครับสำหรับท่านที่มีถุงอุ้ยตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างทวีกิจเนาะห้างทวีกิจบุรีรัมย์ โอ้ย
ลูกละเก้าเก้า
โลละเก้าเก้าครับ อ่ะโลละเก้าเก้า
ประมาณสักสามโล
สามโลใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายผมถ่ายคลิปแป๊บนึงนะโอ้โหนี่ โอ้ย อะไรกันนี่ อ้าว
จำกัดคนละหนึ่งลูก
จำกัดคนละหนึ่งลูกจ้ะ
ขอสองได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเดี๋ยวข้างหลังแถวยาวเลยเนาะนี่ตากล้องดู ตากล้องดูจับเบาๆนะครับจับเบาๆนะฮะ <laughs> โอ้ยอะไรกันนี่
สแกนได้ไหมคะ
ได้จ้ะ โอเค นี่นะครับท่านผู้ชมมองเห็นผมไหมครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> เอ้า เลือกได้ครับทุกลูกเลือกได้ทุกลูกครับตอนนี้ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนหมอนทองนะครับ น้องพีอาร์ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลูกละห้าสิบบาทเท่านั้นที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ลูกละห้าสิบนะที่มุงอยู่ตรงนี้ลูกละห้าสิบนะครับ <laughs> เอาโอ้ยมีสามราคาด้วยกันตอนนี้เห็นผมไหมครับอยู่ตรงนี้ มีลูกโลละเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็ร้อยสามสิบเก้าแล้วก็ตรงนี้ลูกละห้าสิบบาทครับตอนนี้เป็นที่สนใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านที่จะเข้ามาตรงนี้ต้องมีถุงนะครับมีถุงที่ทางร้านแจกให้มานะครับนี่คือได้สิทธิ์ได้จากการแชร์นะครับแชร์แล้วก็เข้าไปติดตามเพจนะครับทุเรียนหมอนทองน้องพีอาร์เนาะ
ขาย
อ๋อ อ่ะโอ้ยตอนนี้ บอกเลยนะครับ ตากล้องกับแอดมินต้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับไปหาไม่ได้แล้วตอนนี้โดนล้อมไว้อะไรนะ อยู่ฝั่งนู้นครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย กิโลเก้าสิบเก้านะครับผม อ่ะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปกับแอดมินด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับจ่ายตังค์ทางด้านนู้นเลยนะครับต่อแถวจ่ายเลยนะครับโอ้ทุเรียนบอกเลยนะครับใครได้แล้วได้แล้วก็ จ่ายตังค์ทางด้านนู้นนะครับมีรับประกันนะครับก็จะแจก อันนี้สองภูครึ่งครับผม
ลูกเล็กๆไม่ได้สองลูก
โอ้ได้ลูกเดียวจ้ะแม่จ้ะอ่า
ไหนนะไปอยู่กับ
โอ้โหเอาดูบรรยากาศไปครับแอดมินก็จะค่อยๆพากไปเนาะอ่ะ ใครจะเลือกแบบไหนนะครับชอบแบบไหนอ่ะ นี่ นะลาดำครับลาดำแค่ข้างนอกครับข้างในไม่มีปัญหาอ่ะ นี่ อ่า อ่า ไปนะครับลูกละห้าสิบบาทโอ้ย ได้หรือยังครับ นะ ตากล้องของเราอยู่ไหนเอ่ย ตากล้องเรา อ่ะเลือกเลยจ้ะ แถวก็เริ่มเข้ามานะครับอันนี้ลูกละห้าสิบนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับกับบรรยากาศเลือกซื้อทุเรียนของพ่อแม่พี่น้องบุรีรัมย์นะครับ
มีทางเขา
ตากล้องตากล้องถ่ายไปเลยจ้ะบรรยากาศเรียวๆเลยนะการเลือกซื้อทุเรียน
เรียกบ่ได้แล้ว
<laughs> เลือกบ่ได้บ่มีมองเขา คนละลูกคนละลูกนะครับลูกละห้าสิบบาทคนละลูก ให้ให้บรรยากาศ พี่น้องดูบรรยากาศไปนะครับส่วนผม ก็จะบรรยายให้ฟังกัน โอ้ย เข้าไม่ถึงจริงๆ เป็นไงบ้างตากล้องนะครับให้ตากล้องถ่ายไปเลยตากล้องถ่ายไป นี่อุ้มเหมือนแตงโมเลยนะดูดูเจ๊แกอุ้มเหมือนแตงโมเลย อันนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูให้เนาะ อันนี้ยังจ้ะ
สุกบ่จ้ะเนี่ย
ยังยังยังนี่ยังเนาะเอาไปบ่มก่อนเดี๋ยวเคาะให้เนาะ อ่าอันนี้ยังจ้ะ สองวันสามวัน อืม อ่า
วันนี้ยัง
เอาไปบ่มไว้ก่อนทุเรียนแก่นะครับมีใบรับประกันให้เนาะอ่ะ
นี่ก็ยังไม่สุก
อืม
เอาไปเอาแล้ว
อ่าวิธีการเช็คทุเรียนนะครับให้เอานิ้วจิ้มลงไป <laughs> เช็คที่ถูกวิธีให้เอานิ้วจิ้มลงไปนะครับ <laughs> โอ้โห
เรียกไม่เป็น
อ่ะบางคนอุ้มมาเลยนะ บางคนอุ้มมาเลยเหมือนแตงโมเลย โอ้โหเข้ามาตากล้องดูดิจับภาพไม่ได้นะตากล้องนะเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเราทางโซเชียลดูนี่นะครับให้พี่น้องเราดูนะครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนะครับ อ่าลูกนี้นัดลูกนี้จะใกล้จะสุกแล้วครับอ่าใกล้แล้วใกล้แล้วอ่า
ใกล้
มา อันนี้ยังจะอีกประมาณวันสองวันเนาะเอาไปบ่มไว้ก่อน เอาไปบ่มไว้ก่อนจ้า เอาไปบ่มไว้ก่อน
พอกินยัง
อันนี้เหรอจ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้ประมาณวันพรุ่งนี้เอาไปบ่มไว้เนาะอ่ะ เลือกทุเรียนได้สวยเหมือนเหมือนคนเลือกเลย
อ่ะเหมือนคนเลือกละ อันนี้บ่สุกเนี่ย
อ่า นี่ทุเรียนกับคนเลือกนี่สวยพอกันเลย
นั่นน่าสุกจ้อยอันนี้อันนี้บ่สุกเนี่ย
นั่นสุกเลย เลือก
ลูกนี้กับลูกนี้
จ้า อ่ะ
ทุเรียนว่าลูกไหนบ่ได้
อ่ะ อ่ะ
จะได้ยังยาย
โอ้ นี่ครับดูภาพไปนะครับบรรยากาศของพี่น้องบุรีรัมย์เรานะครับมาเลือกซื้อทุเรียนอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่ะให้ตากล้องถือก่อนเดี๋ยวแอดมินถือให้อ่ะ
เลยนะ
ยังครับวันหนึ่งสองวันเนาะ
มันนี่
อืม
เนี่ยมันสุกแล้วไม่จะกินมื้อนี้
จ้ะ เอาไปก่อน
มันสุกแล้วแต่มันนิ่มมากมันเละ
ยังประมาณพรุ่งนี้พรุ่งนี้เย็น
เนี่ยค่ะ
เอาไปบ่มไว้ก่อน
แกถึงลูกนั้นได้ก่อน
ยันนี้ยังจ้ะพรุ่งนี้เนาะ
เอาเปลี่ยนอันสุกได้ไหม
ได้คนละลูกหนึ่งจ้ะ
เนี่ยเปลี่ยนอันสุกให้ได้ไหมอยากกินวันนี้
โอ้ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเข้าไปเลือกยากมากเลย ยังจ้ะ ได้ครับมา
ที่เราไม่รู้ไม่ได้
โอ้โหเลือกทุเรียนเนี่ยคนสวยจะเลือกได้ลูกสวย ยังครับ ยังเลยยังไม่สุก คุณแม่ได้ยังมา
ได้เลยจะเปลี่ยน
ต้องต้องใช้ความสามารถนะแหวกเข้าไปมากเลยเนาะ อ่ะดูลูกนี้เนาะ อ่ะ ตากล้องหมุนวนได้เลยนะครับตากล้องครับวันนี้เรา กองด้านนู้นเลือกได้ครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเนาะ เราจะห่างกันสักพักหนึ่ง
สุกแล้วใช่ไหม
ได้เดี๋ยวเช็คให้นะ อุ้ยสุกเลย สุกเลย เก่งมากเลยนี่ โชคดีมากครับ
พร้อมทานนี่
ใช่ครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้ามันก็จะมีไม่สุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับ แต่เป็นทุเรียนแก่เนาะมีรับประกัน อันนี้ใกล้แล้วครับ ครับผมอ่า โอ้โหตากล้องห่างกันสักพักหนึ่งนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตอนนี้ให้เคาะทุเรียนให้ก่อน โอ้นี้ อ่ะประมาณพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เนาะ โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะต้องเขาไม่น่าจะให้ <laughs> โอ้ว่าสิทธิ์สิทธิ์เขาให้คนละลูก อ่ะครับอ่ะ ใช่ครับพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เที่ยงเที่ยงสายๆนะครับ อ๋อยังพี่ยัง อีกประมาณเย็นๆพรุ่งนี้เนาะ
เย็นๆพี่ให้น้ำมนต์ให้น้ำมนต์
อ่า นี่ได้ได้ได้ ได้นะครับ
พี่รู้จักพี่
ดังจ้าโอ้ มา มาเลยอ๋อ กล้องเราอยู่ไหนเนี่ย กล้องตากล้อง โอ้นี่ยังจ้ะ
อันนี้ดิบ
ดิบดิบครับแต่ทุเรียนแก่เนาะ
อันนี้เหรอ
อืมอันนี้ประมาณประมาณพรุ่งนี้
อันนี้มันแก่แต่ยังดิบอยู่
ครับ พรุ่งนี้จ้ะ
อันนี้นี่อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เย็น อ่ะอันนี้ยังครับ ดิบดิบครับเอาไปบ่มเนาะ นี่ยังยังครับยัง มาจ้ะ กล้องเราอยู่ไหนกล้อง อ่ะ ตอนนี้ผมเคาะทุเรียนอยู่นี่นะกล้อง อันนี้ยังจ้ะประมาณพรุ่งนี้ จ้ะ
มันสุกแล้วแตกขนาดนั้นแล้วแกยังจะค่อยอีก
ยังครับยัง ประมาณประมาณเย็นเย็นเย็นพรุ่งนี้
ควายของ
โอ้นี่สุกแล้วจ้ะ มา อันนี้สุกแล้วครับ จ้ะ นี่ยังนะพรุ่งนี้เนาะ โอ้กล้องอยู่นี่ผมก็มองหานะครับตอนนี้โดนเคาะทุเรียนอยู่เดี๋ยวฝากตะกล้อง ถือไว้ก่อน อ่ะอันนี้ก็ประมาณพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าเช้าสายๆแป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอ้อันนี้สุกเลย อ่ะอันนี้ยังจ้ะอันนี้ยังนะ
อันนี้กี่วัน
อันนี้ประมาณพรุ่งนี้เย็นเนาะ อ่ะพรุ่งนี้สายๆจ้ะ อ่ามาโอ้ยนี่ อ่านี้สุกแล้ว
ว่าทำไมเขาเลือกได้สุกเราเลือก
อืมสุกสุกจ้ะสุกแล้ว อันนี้แข็งอยู่เลย ยังยังไม่สุกประมาณพรุ่งนี้จ้ะ พรุ่งนี้นะ โอเค อันนี้เลือกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อ
อันนี้พอกันใช่ไหม
ครับผม
จะเอาอันไหน
อืม ยังยังไม่สุก อ่ะจะกินวันนี้เหรอครับหรือว่าเป็น โอเค อันนี้เหมือนจะสุกแล้วเนาะเหมือนจะสุกแล้วให้เขากรีดให้ดูก่อนเนาะอ่ะลูกละห้าสิบครับตอนนี้เริ่มโอ้โหฝั่งนู้นร้อยสามสิบเก้า อ่าอันนี้สุกแล้วจ้ะอ่าเอาใส่ถุงนั้นนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวจะไปดูทางนู้นแล้ว ครับผมโอ้โหดูให้หน่อยมา ไปแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ประมาณ ประมาณพรุ่งนี้เช้าแต่ให้เขากรีดให้ดูได้เนาะ โอ้
ถุงที่ไหนคะ
อันนี้จะสุกแล้ว
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไม่เป็นจ้ะ อ่ะ นี่ยังยัง
ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่เนาะ
หยิบถุงที่ไหน
อ่ะ ถุงเหรอครับ ทางร้านตรงโน้นนะ
อันนี้สุกยัง
ยังไม่สุกดี ประมาณพรุ่งนี้อันนี้ก็ประมาณ เอ่อประมาณเช้านี้ก็ให้เขากรีดให้ได้
กรอบนอกใช่ไหมคะ
ครับผม อ่ะนี่ยังครับ
อันนี้เรา
เอาไปบ่มพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ลอง เปลี่ยนแล้ว
ยังยังยัง
อันนี้มันกี่วันคะ
ประมาณ ประมาณเย็นเย็น บ่ายๆเย็นเย็นนะ
พรุ่งนี้เย็น บอกเวลาด้วย
ยังไม่สุก
บอกเวลาด้วยเหรอ
อ่ะ เออนี่ลูกนี้สุกเลยครับอ่ะ ลูกไหนอีกมา มา เดี๋ยวขอเอาเลย อ่ะ ลูกนี้ประมาณเที่ยงห้านาทีสุกอ่ะเที่ยงพรุ่งนี้นะ
เที่ยงพรุ่งนี้
โอเคยังไม่สุกจ้ะ มาโอ้ตอนนี้เคาะ อันนี้เหมือนจะสุกแล้วนะครับให้เขากรีดให้อ่ะประมาณกรอบนอกนุ่มในนะ อ่ะอันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ เอาไว้พรุ่งนี้เช้า อ่ะโอเค มาจะไป เออถ้าจะสุกพร้อมทานกองนั้น อ่ะอันนี้ยังจ้ะพรุ่งนี้นะ
เอาได้แค่นี้ตะกร้า
ใช่ครับใช่ครับ เออลูกนี้สุกเลย
อันนี้สุกยัง พี่ดูดูเม็ดดูเนื้อมันดูยังไงอ่ะ
ดูที่ภู ภูใช่
อันนี้เท่าไหร่
เอออันนี้จะสุกแล้วสุกแล้ว
ต้องมี
ระวังนะ
ถุงมือซื้อหนึ่งจ้ะตอนที่เขาแกะ
อันนี้ยังแข็งอยู่ครับยังไม่สุก
เรื่องต้องถ้าตรงนู้นค่ะร้อยสามเก้า
อันนี้กรอบ
ไหวเลยเหรอมันจะสุกนะพี่ไปสุกนี่ถ้าถ้าไม่มีถุงขายร้อยสามเก้าไหม
ๆมา ถ้าไม่มีถุง
ถ้าเขาเลือกตรงนี้ร้อยสามเก้าไหม
เอ่อต้องไปเลือกตรงนู้นร้อยสามเก้าอันนี้ลูกละห้าสิบ
แข็งอยู่
แข็งอยู่ครับ
กี่วันแม่
อันนี้ประมาณวันสองวันเย็นๆนะครับ ถ้าเอาไปบ่มให้เอาออกจากถุงนะ
กี่วันพี่
อันนี้อันนี้พรุ่งพรุ่งนี้เช้า
กรอบนอกนุ่มใน
อันนี้แข็งโป๊กเลยฮะ
พรุ่งนี้เช้าเลย
ครับ
จากข้างหน้าเหรอ
ครับผมใช่ฮะ
ไหนไม่เจอ ไปหยิบเข้ามา
อันนี้เช้าครับ
เราจะกินวันนี้
น่าจะหลายวัน
ประมาณพรุ่งนี้สายๆโอ้โห
พร้อมกัน
ครับพร้อมกันนะมา โอเค มา ยังไม่สุกครับ มาโอเคตากล้องเราอยู่ไหนปะ มาโอ้ยอันนี้ห้าสิบบาทจากเมื่อกี้คนลุมเลยนะครับคนลุมเป็นกองเลยไหนตากล้อง <laughs> มาทางนี้ร้อยสามสิบเก้าบาทสุกพร้อมทานได้หรือยังจ้าพี่สาว ได้ยัง อ่าเดี๋ยวขอให้หน่อยอันนี้ร้อยสามสิบเก้าใช่ไหม กรอบนอกนุ่มใน นะ อ่ะได้หรือยังจ๊ะ ได้หรือยังอ่ะมาคุณแม่คุณแม่กินเลยหรือว่ายังไงครับ
ว่ากับข้าได้แล้ว
อ่าอันนี้ อันนี้ประมาณประมาณสิบโมงห้านาทีสุกอ่ะเก็บไว้สิบโมงห้านาทีค่อยแกะนะ มาพรุ่งนี้จ้ะ สิบโมง
เนี่ย
ยังยังไม่ถึงเวลาห้ามแกะนะ อันนี้ยังครับผม
ตั้งเวลาได้ค่ะแก
อ๋อ เออ อ่ะลุงนี้ได้ครับแม่ครับอ่ะ ถุง
อันนี้กิโลละเท่าไหร่
ร้อยสามเก้าจ้ะ ครับผม อ่ะมา ไม่เลือกทุเรียน
ผู้ใหญ่ตัวไหนเรียกไม่เป็น
เอาที่เอาเอาเอาประมาณกี่โลเดี๋ยวเลือกให้
นี่รถเท่าไหร่พี่
อันนี้ร้อยร้อยสามเก้าครับ วันนี้เลยนะครับ เนี่ยเสียงน่ารักมาก กรอบนอกนุ่มใน
นี่ประมาณจะตัวไหน
อันนี้ประมาณโลกว่าๆครับผม อืมอืม อ่ะไป สุก แป๊บนึงนะ อันนี้สุกแล้วครับสุกแล้วครับ จ้ะ
ถึงจะเละไหมเนื้อถึง
ไม่เละครับไม่เละเนาะ ทุเรียนเนื้อนี้มันแห้งดี เอาลูกหนึ่งใช่ไหม
นี่ก็ลูกดี
เดี๋ยวนะ
นี่มูลมาเขากินได้เกิด
นี่นี่นี่ เอาลูกนี้ไหม
ไอ้พวกที่กล้องอยู่นี่ขายยังไงคะ ลูกงามเนี่ยผู้ไหล ร้อยสาม โลละ
ลูกนี้จะสุกเลยนะมีใครเอาไหม ไม่มีใครเอาเดี๋ยวแอดมินเอานะ
ประมาณสิบโล
สองสามโลจ้ะ ยังจะแม่โอ้ย เดี๋ยวนะพลิกอีกทีหนึ่ง มีไหม เอาไป จัดไปอ่ะ
สุกจริงเหรอ
เอาไปฝากสาวหรือเอาไป เอาไปกินเองอ่ะถ้ากินเองเอาไปเลยถ้าฝากสาวไม่ให้นะ
มันสุกจริงไหมอ่ะ
<laughs>
โอ้โหลูกนี่สุก
เอาเร็ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวนะ
มันแตกแล้วนะ
เอามีเสียทุเรียน
อ่ะได้จ้ะสุกแล้วสุกแล้ว
อันนี้ล่ะ
สุกแล้วแม่สุกแล้ว อ่า กรอบกรอบ
อันนี้อันนี้อร่อยไหม
อันนี้คืออันนี้คือสุกแล้ว
ก็มันใช่ไหมล่ะอันนี้
อันนี้สุกแล้วกรอบกรอบแล้วครับ
จัดไหมเกียจัดไหม
ไม่จัดจ้ะพอดีกินเลย
เกียไม่จัดใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอาน่ะเอา
เอา มีอีกไหม เอาอีกเหรอมา เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เด้อ เอาลูกใหญ่ไหมแม่ อ่ะ อ่ะ นี่สุกเลยอ่ะลูกนี้พอดีนะ อ่ะไปถึงแกะได้เลย มามา
อันนี้อันนี้ ขายยังไงคะ
อันนี้ร้อยสามสิบเก้าครับผม อันนี้ยัง
อันนี้ก็ร้อยสามเก้าบาทครับ
ครับผม ต่อกิโลนะไม่ใช่ลูกนะ อันนี้ยังไม่สุกดี แข็งแข็งหน่อย ปึ๊บ มา โอ้เอาลูกใหญ่เลยนะหนู โอ้สุกเลย นี่ มาสุกเลย อ่ะ อันนี้ก็สุกจ้ะ สุกเลย อ่ะ มา <laughs> นี่ยังจ้ะประมาณ ประมาณสองวันสองวัน พวกนี้คือจะสุกแล้ว ร้อยสามเก้าครับ อ่ะ อันนี้ยังไม่สุกดี เนาะอ่ะ
อันอันนี้ที่แตกๆเงี้ยน่าจะสุกไหมอ่ะ
ครับ อ่ะ อ่ะลูกนี้ลูกนี้เดี๋ยวแอดมินจะเอา เอาไปเผาอ่ะ ลูกนี้เลือกออกมา โอ้โหเป็นไงครับตอนนี้ เนาะตอนนี้เยอะมากเลยเลือกนี่วันนี้เคาะทุเรียนนะครับให้กับพี่น้องเราได้ได้ทุเรียนกันจริงๆทุเรียนเขาสุกสุกแล้วก็เป็นทุเรียนที่แก่นะครับมีการรับประกันอย่างชัดเจนนะครับใครที่ซื้อทุเรียนน้องพีอาร์ไปนะครับสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามานะครับแจ้งปัญหา ได้เลยเนาะ โอ้ยรอต่อคิวดูดิ ต่อคิวจ่ายตังค์เนาะกี่โมงแล้วเนี่ยวันนี้มีนัดต่อนะวันนี้มีนัดต่อนะครับโอเคฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไว้กับแอดมินนะครับแล้วเดี๋ยวดูกันว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนกันติดตามทุเรียนติดตามเรานะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ